สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงดราม่าในโลกโซเชียลสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาต้องการลางานไปงานของแม่เนื่องจากว่าแม่เขาเสียครับแต่ว่าทางเจ้านายหรือหัวหน้างานเนี่ยไม่ให้ตอนแรกเนี่ยแม่เขาไม่สบายใกล้แล้วล่ะใกล้ก็คือใกล้ จะหมดลมเขาก็ขออนุญาตทางหัวหน้าก็ไม่ยอมนะครับพอคราวนี้ พอแม่เขาจากโลกไปเนี่ยเขาก็ต้องการไปงานทางหัวหน้าก็เหมือนจะไม่ยอมอีกแต่ว่าทางผู้หญิงก็ไม่ยอมเช่นกันสุดท้ายทางหัวหน้าก็บอกว่าถ้าเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้มาเขียนใบลาออกโอ้โหต้องบอกว่าเด็ดมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งตรงนี้นะครับจริงๆมันต้องมีกฎหมายคุ้มครองแล้วเพราะว่ามันเป็นกิจธุระที่จำเป็นมากๆเลยแล้วก็เป็นไปตามนั้นครับล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคือคุณสุชาติชมกลิ่นก็ออกมารับลูกเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าพี่กบเนี่ยโดนแน่ๆครับ เรามาดูข่าวจากกระทรวงแรงงานสักนิดหนึ่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แล้วก็สั่งเขาก็ได้สั่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกจ้างสาวขอลางานไปดูอาการแม่ป่วยหนักแต่หัวหน้าไม่ให้ลาจนแม่เสียชีวิตพร้อมให้ความเป็นธรรมแก่ลูกจ้างและก็นายจ้างครับโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงกรณีที่มีสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ข่าวลูกจ้างสาวรายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กโดยนำภาพแชทคุยกับหัวหน้าที่ทำงานกรณีขอลางานเนื่องจากแม่ป่วยหนักและใกล้จะเสียชีวิตแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ลางานว่าผมได้สั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหรือกสร.ตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในเบื้องต้นพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 มาตรา 34 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 ได้กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ปีละไม่น้อยกว่า 3 วันทำงานและให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลากิจเพื่อกิจธุระอันจำเป็นเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ปีหนึ่งต้องไม่เกิน 3 วันทำงานเนื่องจากการลากิจธุระอันจำเป็นเป็นสิทธิพื้นฐานที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดสิทธิให้ลูกจ้างทุกประเภทมีสิทธิลากิจได้แม้จะเป็นลูกจ้างทดลองงานลูกจ้างรายวันและลูกจ้างประเภทอื่นย่อมได้รับความคุ้มครองตามมาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเท่าเทียมกันอย่างไรก็ตามผมได้กำชับให้พนักงานตรวจแรงงานเร่งสอบข้อเท็จจริงจากนายจ้างลูกจ้างผู้ที่เกี่ยวข้องและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปโดยกระทรวงแรงงานจะให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายแน่นอนด้านนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือกสร.กล่าวเพิ่มเติมว่าผมได้สั่งการให้พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาสสค.นครราชสีมาซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายหากลูกจ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงานสามารถปรึกษาร้องทุกข์ร้องเรียนได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจาก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร 10 พื้นที่ หรือโทรสายด่วน 1506 กด 3 หรือ 1546 ก็ได้ เรียกว่างานนี้พี่กบมีเสียวแน่นอนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ